สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาจะมารีวิวเป็นรายละเอียดสกุชชี่เนาะที่เป็นพัสดุนะคะ เพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ มันสะดุดเนาะก็เลยจะมารีวิวรายละเอียดกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมาวางให้ดูกันเลยนะคะ ก็จะมี โดนัทนะอันนี้เราใช้ A4 นะมาลองนะคะ เพราะว่ามัน พื้นมันจะแบบ ช่างเถอะ หรือเอาออกก็ได้เนาะไม่เป็นไรหรอกนะคะ ก็จะเป็น โดนัท5ชิ้นนะคะ ก็คือโดนัทอะมีครบเซตเลยนะ ตอนสั่งอะพี่เขาบอกว่า ครีมพับมันไม่ครบนะ ก็เลยเอามาแค่ที่มีนะคะ ก็โดนัทก็มีครบนะคะ ก็จะเป็น5กล่องนะคะ ก็ตัวนี้ขายไปแล้วนะคะ ไปดูใน IG ได้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนให้ข้างล่างแล้วกัน นี่นะคะเป็น โดนัทนะคะ ก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูชิ้นหนึ่งนะคะ แกะเป็นชิ้นไหนดีอะ ชิ้นนี้ละกันเนาะอันนี้น่ารักดีนะคะ ติดอะไรก็ไม่รู้ นะคะน่ารัก โหเนื้อแบบนิ่มมาก นี่นะคะ เราอาจจะแบบ บางทีก็อาจจะหลุดเฟรมไปนะ เพราะว่าแบบว่า มองไม่เห็นกล้องนะคะ เพราะเราใช้เป็นกล้องหลังเนาะ เนื้อมันแบบเหมือนติดไปกับถุงเลยนะ นะคะ โอเคขอเอาไปใส่กล่องก่อนนะ โอเคนะคะกลิ่นคือแบบว่าหอมมากๆเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูอย่างต่อไปกันเลย ต่อไปเป็นแทงเกอร์นะคะ ตัวนี้เป็นเจนเนาะ เรามีตัวนี้แล้วนะคะ เป็น ตัวธรรมดานะ เราไม่รู้ชื่ออะไรนะจำไม่ได้นะคะ ก็ ตามจริงเรามีอีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดๆบนหัวนะคะ ก็จะเป็น3ตัวแต่ว่าขายไปแล้วนะคะ ขายไปตั้งนานแล้วด้วยนะ เดี๋ยวจะมาแกะเจน ให้ดูนะ แต่ว่าคือไม่แกะออกจากแพ็กเกจของเจนนะคะ แพ็กเกจมันยับมากเลยนะ ตั้งแต่ได้แล้วนะคะ นะคะ ก็นิ่ม slow นะคะ กลิ่นก็เหมือนแทงเกอร์ทั่วไปเนาะ ผมก็แบบยาวนะ เป็นตัวผู้หญิงนะ แต่ว่าเราว่าตัวผู้หญิงเนี่ยไม่สวยเลยนะ นะคะ เราสั่งแบบเรามีตัวนี้ใช่ปะอุ้ยหลุดเฟรมเมื่อกี้ ตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น กลมๆบนหัวนะคะ น่าจะได้ของวัน เสาร์นะคะ เพราะว่าพี่เขาจะส่งของวันพรุ่งนี้นะ เพราะเราเพิ่งโอนเงินวันนี้ จริงต้องโอนแต่เมื่อวาน แต่ว่า ไม่ทันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นครีมพับกันเลยดีกว่าเนาะ ครีมพับก็จะมี เราขอไม่แกะนะคะ ครีมพับก็จะมีสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต sprinkle นะคะสตรอเบอรี่เป็น icing นะคะ ก็จะเป็นกล่องสีชมพูนะ กล่องก็ขนาด พอดีนะ พอดีมือนะคะ ก็เล็กอยู่ แต่เราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเล็กหรือไม่เล็ก พอๆกับแทงเกอร์เลยนะคะ แต่ว่าแทงเกอร์น่าจะดูใหญ่กว่าเนาะ โอเคนะคะ ก็จะมี2สีนี้นะ คือแกะไม่ได้นะคะ เพราะว่าแบบ คือตรงนี้มันหลุดนะ เราไม่รู้ทำไมนะ อันเดียวเอง มันหลุดอันเดียว แต่ว่านี้มันไม่หลุด นะคะ มันจะขาดนะคะ โอเค ต่อไปกันเลย อย่างสุดท้ายนะคะ เป็นสโนวี่ค่ะ สโนวี่2ตัวนี้ก็โดนจองไปแล้วนะ คือตามจริงมันแรมากมันแรแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นควีนนะคะเราจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าควีนอะไรนะ คือใครรู้ว่าตรงนี้อ่านว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกกันนะ นะคะ ขอบีบนิดนึงนะคะ ก็ไม่แกะเนาะ เพราะว่าของลูกค้าเนาะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะ ก็เยอะอยู่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันทีละชิ้น โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย